แม่วันนี้คุณไม่ไปสวนด้วยนะ พอดีว่าครูสั่งการบ้านเยอะ ทำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วยังไม่เสร็จเลย
คุณ จะโกหกใครก็ได้นะ โกหกแม่ไม่ได้หรอก เพิ่งเปิดเทอม การบ้านจะเยอะได้ยังไง อย่างน้อยก็แค่ยืนแนะนำตัว แม่เป็นครู แม่รู้ เอาน่า ไปเป็นเพื่อนแม่หน่อย รีบกินซะ เดี๋ยวแม่จะออกแล้ว แม่ไปเตรียมของก่อนนะ
ภาคกลางอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีฝนฟ้าคะนองร้อย
คุณรู้ไหม ทำไมลูกถึงชื่อคูณ เพราะว่าต้น
เพราะว่าต้นคูณหรือต้นราชพฤกษ์คือไม้ยืนต้นที่มีอายุยืนนาน ส่วนที่ตั้งชื่อลูกว่าคูณเพราะว่าลูกจะได้แข็งแรง แล้วก็มีอายุยืนนาน เป็นที่พักที่ร่มเย็นให้กับพ่อและแม่ เหมือนต้นคูณ
อ้าว ทำไมรู้ล่ะ
ก็ทุกครั้งที่คูณถามแม่ก็จะเปลี่ยนมาเรื่องนี้ตลอดอะ
แม่ฝากช่วยยกของหลังรถนะ เอาไปวางตรงใต้ต้นราชพฤกษ์ให้แม่หน่อยนะ เดี๋ยวแม่จะไปเอาสายยางต่อรถน้ำ
แม่พาคุณมาที่สวนทำไม
ฝากไปล็อกรถให้แม่หน่อยสิ แง้มกระจกไว้ด้วยนะ
คือคุณถามตรงๆนะว่าทำไมต้องพาคุณมาที่สวนด้วย เฮ้ย โอเคพอละ คือถามอะไรไปไม่เคยตอบเลย ขับรถมาตั้งไกลนะ เป็นชั่วโมง คิดว่าคุณว่างทุกวันเหรอ คือแค่มารดน้ำแล้วก็มาใส่ปุ๋ยต้นไม้เนี่ยนะ ถามกี่ทีกี่ทีก็ไม่เคยตอบเลยแม่เป็นอะไรไหมอะ
ที่แม่พาคูณมาที่เนี่ย เพราะแม่แค่อยากเป็นตัวแทนของพ่อที่พาคูณมาทำอะไรด้วยกัน เมื่อตอนที่พ่อเขายังอยู่ไงลูก แม่ไม่อยากให้คูณอยู่คนเดียว เพราะอาจจะยังทำใจไม่ได้ คูณยังเป็นเด็กอยู่ แม่อยากดูแลคูณให้มากที่สุด แม่เป็นห่วงคูณนะลูก
เดี๋ยวนะ แม่รู้ได้ไงว่าทำใจไม่ได้ คือเคยใส่ใจอะไรบ้างไหม เลิกงานนะแม่ก็มาอยู่แต่ที่สวนนี้มาอยู่แต่กับไอ้ต้นไม้อะวันหยุดไม่เคยถามเลยว่าอยากไปไหนไหม ว่าคุณอยากไปไหนหรือเปล่า อยากกินอะไรไหม ชวนมาไหนที่สวนชวนมาไหนที่สวนเนี่ย ไม่เคยถามเลยว่าอยากมาไหม อันนี้เหรอแม่ที่เรียกว่าใส่ใจ อันนี้เหรอแม่ที่เรียกว่าเป็นห่วง
ต้นไม้ที่ลูกบอกว่าเป็นต้นไม้ธรรมดาต้นเนี้ย มันคือสิ่งสุดท้าย ที่พ่อเขาฝากไว้ก่อนจากไป ต้นราชพฤกษ์ธรรมดาต้นเนี้ย พ่อเขาปลูก เมื่อตอนที่แม่กำลังท้องคูณ เพื่อแสดงหลักฐาน ว่าลูกของเรา จะสุขภาพดี เติบโต แข็งแรง
แล้วก็เป็นที่พักใจ ให้กับเราทั้งสองคนในวันที่เราเหนื่อยล้า เหมือนกับต้นราชพฤกษ์ต้นนี้ไง
เราเหลือกันแค่สองคนนะลูก แม่อยากดูแลคูณให้ดีที่สุด ก่อนที่คูณจะโต และเติบโตไปในทางของคูณ คุณอาจจะไม่มีเวลาให้แม่เลยก็ได้ แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่ไม่เคยบอกอะไรลูกเลย จริงๆแล้วแม่ก็ยังลืมพ่อเขาไม่ได้เหมือนกันน่ะ
คุณขอโทษนะ คุณยังเด็กเองอ่ะ คุณไม่เข้าใจอะไรเลย ไม่มีพ่อเราอยู่กันสองคนก็ได้นะแม่
เก็บของเรียบร้อยยังคุณ
เก็บเสร็จแล้วครับ ไปกลับบ้านแล้วกัน
แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลับเหลี่ยมเมฆาทอแสงเรืองอารามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาโลกไป
ยิ้มอะไรอะลูก
ไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ
ไม่มีอะไรครับ เออแล้วเย็นนี้เรากินอะไรกันดีอะ
ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา
แม่ไม่น่าจะกลับไปทำกับข้าวทันนะ แต่ว่าแม่อยากกินหมูกระทะเห็นมีหมูกระทะแถวบ้านไปกินกันไหม
แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน
หมูกระทะ
ทุกวันคืนรื่นอุรา
ได้คุณอยากกินพอดีเลย
ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้ทินกรแดดร้อนร้อน หากทินกรจะลาโลกไป ไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม